วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมทองคำ Sideway เล่นสั้นในกรอบเดิมแนวต้าน หนึ่งเก้าแปดสี่ รับอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และ หกสิบ ครับ มาครับเพื่อนๆไปว่ากันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้กันก่อนนะครับ ขอไปดูกันฝั่งแนวรับนะครับ แน่นอนว่าอย่างเมื่อคืนนะครับ รวมถึงเมื่อวานเราจะเห็นมาแล้วว่าราคาเริ่ม Sideway ออกข้างนะครับ แต่ว่ามีการกวาดบนกวาดล่าง ลงไปหาแนวรับใหญ่แล้วเด้งขึ้นมา ดังนั้นตอนนี้นะครับเห็น สาม แนวรับนะครับคือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับแนวรับที่ หนึ่ง ตรงนี้เป็นฐานเดิมกับเมื่อวานนะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หกสิบสอง ตรงนี้ผมมองว่าเป็นแนวรับสำคัญไปโดยปริยาย แม้ว่าจะมีแนวรับข้างล่าง หนึ่งเก้าห้าสาม และ ห้าสิบบริเวณนี้รออยู่ก็ตามนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หกสิบสอง เอาโอกาสที่จะไหลไปหาอีกหนึ่งแนวรับเกิดโลใหม่บริเวณ หนึ่งเก้าสี่สาม ตรงนี้มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นตอนนี้มี สี่ แนวรับเด่นๆ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบสอง และ สี่สิบสาม แต่แนวรับที่ผมคิดว่ามีนัยสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ทีนี้มาว่ากันฝั่งแนวต้านบ้างนะครับ แนวต้านนะตอนนี้มันก็เป็นต้านเดิมๆ แต่เพียงแต่ว่าเอ่อเราจะเห็นว่า ไฮมันเริ่มต่ำลงทีละนิด สังเกตนะครับจาก เก้าสิบเจ็ด แปดสิบสอง เจ็ดสิบแปด ตอนนี้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม วนเวียนไฮเริ่มต่ำลงทีละนิด กรอบแนวต้านที่เป็นแนวใหญ่ก่อนนะครับเอ่อจะอยู่โซนเดิมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตรงนี้นะครับ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก่อนจะไป หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพัน ข้างบน แต่ตอนนี้มีเพิ่มแนวต้านเล็กๆมาแล้ว บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง เจ็ดแปด โซนนี้นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งชุด แต่เป็นผมคิดว่าเป็นแนวต้านที่เล็ก เป็นกรอบ Sideway ไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก ต้านใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่ และที่สำคัญก็คือต้านเดิมบริเวณ high เดิม หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง เก้าเจ็ด ครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของคนที่มีออเดอร์มาบ้างนะครับ คนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเมื่อวานนะครับ ผมว่ากันในกรอบสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ โซนนี้นะครับ ถามว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องลุ้นต่อก็คือ ณ ตอนนี้มันจะมี Intent Up อยู่ หนึ่ง เส้นที่ที่เป็นจุดย่อที่ยกขึ้นมาจากพ้นโซน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็แนว Intent Up เส้นหลักเนี่ยมันตัดทำลายไปแล้วก็ต้องเข้าใจนะว่า มีโอกาสเหมือนกันที่จะปรับตัวลงได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะมี สอง แนวรับใหญ่นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าหกสอง และ ห้าสิบเอ็ด ก็จริง แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ ผมให้น้ำหนักกับ trend line ตรงนี้บริเวณแนวรับ หนึ่งเก้าหกสอง เป็นส่วนมากนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีโอกาสหลุดลงมาได้อีกรอบนะครับ แต่ตรง หนึ่งเก้าหกสอง จะเป็นอีกหนึ่งจุดตัดสินว่าราคาจะปรับตัวขึ้นต่อได้ หรือจะรูดจนหลุดไปหาโซน หนึ่งพันเก้าร้อย ใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่ง keyword สำคัญของทองคำในรอบนี้นะครับ หนึ่ง เก้าหกสาม คนที่ถือ buy อยู่นะครับ พิจารณาแล้วกันยังยังคงให้คำแนะนำเหมือนเดิมว่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นแนวรับเล็กๆ แต่ หนึ่งเก้าหกสอง เป็นแนวรับที่สำคัญกว่า ตรงเนี้ย หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่เดิมก็จริงนะ แต่มีสิทธิ์หลุดลงมานะครับ ดังนั้นถ้าหลุดลงมาพิจารณาแล้วกันว่าจะยื้อต่อหรือจะพอแค่นี้ก่อน เพื่อดูสถานการณ์ว่าโอเค ถ้าลงมา หกสอง จริงแล้วยังไม่หลุดฉันจะ buy ใหม่ แต่ถ้าลงมา หกสอง จริงแล้วหลุดต่อ จะทำอย่างไร จะทับมือรอ จะดักย่อ sell หรือจะไปรอ buy ที่แนวรับใหญ่ถัดลงไปข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็น สี่สาม หรือ สามศูนย์ หรือ สองศูนย์ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนคนที่ติดดอยอยู่นะครับ ก็ต้องภาวนาว่าแนวรับ สอง แนวตรงนี้นะครับ อย่าหลุด เจ็ดสิบ และ หกสิบสอง จากนั้นถึงจะลุ้นให้มัน breakout โซน high ของเมื่อวานกับวันนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน เจ็ดแปด ไม่ว่าจะเป็นโซน แปดสอง นะครับ รวมไปถึงแน่นอนว่าโซน แปดสี่ แปดห้า ที่เดิมด้วย ผมว่าก็มีคนติด buy อยู่เข้าใจแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้ยังพอได้ลุ้นนะ สถานการณ์ตอนนี้คนที่ดอยอยู่ข้างบนยังได้ลุ้นว่าจะขึ้นต่อนะครับ แต่ตราบใดก็ตามที่ยังไม่หลุด แต่ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหกสอง เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มเหนื่อยมากๆ อาจจะต้องลุ้นแหละว่าอย่าหลุดแล้วกัน เจ็ดสิบ กับ หกสิบสอง สองราคานี้ที่เหลือยังพอลุ้นทะยานกลับขึ้นมาได้หมดนะครับ เพราะถ้าไม่หลุด trend line พวกนี้ก็เนี่ยครับบินถึงแน่ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือจะไปเลขสองไปได้นะตอนนี้ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ คนที่ติดดอยนะณตอนนี้ยังได้ลุ้นอยู่ ถ้าไม่หลุด หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ยังพอถือลุ้นได้ แต่ถ้าหลุดพิจารณาครับ น้องอธิบายได้แค่นี้จริงๆ เพราะถ้าหลุดอาจจะไปหา ห้าหนึ่ง สี่สาม สามศูนย์ และ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ได้ในอนาคต ทีนี้เราลองมาดูในฝั่งของคนที่มี order sell กันบ้างนะครับ คนที่มี order sell มาแน่นอนว่าเราจะเห็นว่า high มันเริ่มต่ำลงเนาะ ถ้าตี trend line ก็คือตีแบบนี้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พาดลงมาที่ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จะได้ trend line หนึ่งเส้นที่เอ่อเหมือนรอวันเลือกทางยังไงไม่รู้นะ แล้วก็ trend line เส้นใหญ่ตีแบบนี้นะครับ จะได้เป็นกรอบสามเหลี่ยม เราจึงเห็นว่าแนวต้านตรงนี้ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ชิดแนว trend line เดิมเป็นแนวต้านโซนสำคัญนะครับ อ่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง เจ็ดแปด โทษที หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ไม่ใช่ เก้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวต้านจุดที่หนึ่งที่สำคัญ เพราะถ้ามัน breakout โซนนี้ได้ เจ็ดแปด ถึง แปดสอง โซนนี้ถ้าเบรกขึ้นแล้วบินเนี่ย โอกาสไป test trend line ใหญ่ที่ เก้าเจ็ด เกิดขึ้นได้แน่นอนมากๆเลยนะครับ เอ่อ และจุดที่คนที่ยัง sell อยู่ต้องลุ้นนะครับ ก็คือต้องหลุดสักทีนะ หกสอง ต้องให้หลุด เพราะถ้าไม่หลุดโอกาสขึ้นต่อไปต่อมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สูงนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือมีสิทธิ์จะเกิด low ใหม่นะครับ ที่อาจจะต่ำกว่า ห้าหนึ่ง อาจจะมาแตะๆแถวแถว สี่เจ็ด สี่หก ได้ก่อน ก่อนจะไปหา สี่สาม และ สี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่า เวลากราฟเกิด low ใหม่มันอาจอาจจะมีแรงลงได้แหละ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะลูดได้ไม่ไกลนะครับ อาจจะเกิด low ใหม่บริเวณนี้นะครับสี่ห้าประมาณนี้แล้วก็อาจจะ rebound เด้งขึ้น test ห้าหนึ่ง test หกสาม test เจ็ดศูนย์ แล้วถ้า test บริเวณต้านดังกล่าวแล้วไม่ผ่านขึ้นมาต่อก็ปรับตัวลงได้ใหม่นะครับ ดังนั้นสถานการณ์เนี้ยคนที่ sell อยู่ต้องลุ้นให้หลุด หนึ่งเก้าหกสอง ให้ได้ก่อนนะครับ ห้าสอง ห้าหนึ่ง เนี่ยผมไม่ได้มองว่าเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าหลุด หกสอง ได้โอกาสจะเกิด low ใหม่จะมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สูงนะครับ ก็ต้องทนถือดูก่อน เพราะว่าตราบใดก็ตามที่มันยังไม่ break out หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้ ผมว่ายังมีสิทธิ์ปรับตัวลงต่อได้ จะมากจะน้อยยังพอลุ้นได้อยู่ อาจจะเน้นเล่นสั้นเหมือนอย่างที่แนะนำไว้นะครับว่าถ้าเราอึดอัดมากๆเราเล่นสั้นก็ได้นะครับ โซน เจ็ดสิบ โซน หกสิบสอง ลงมาแล้วก็ปิด แล้วก็รอดูใหม่ อาจจะ buy ขึ้นมา stop loss ข้างล่าง เปลี่ยนหน้าเล่น สลับไม้เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะรอขึ้นมาแล้วปัก sell ใหม่ แล้วถ้าไม่ผ่าน แปดสี่ แปดห้า ก็ไม่ต้อง cut ไม่ต้องตั้ง เอส แอล แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนที่โอเคแหละ ติด sell อยู่ต่ำๆ ผมว่าก็ยังมี แต่ว่าตอนนี้เป็น key สำคัญ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้ายังไม่หลุดมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในฝั่งคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ รอฟังคำแนะนำจากน้อง น้องก็จะบอกว่าณตอนนี้เล่นสั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้ามองว่า sideway กรอบใหญ่ก็มองได้ แต่ว่ามันกำลังเป็นสามเหลี่ยม triangle รอวันระเบิดเลือกทางนะครับ sell ที่โซนแนวต้านเดิมใกล้ trend line เดิมนะครับ แล้วก็ลงมาปิดที่แนวรับข้างล่าง ชิด trend line แนวชิด trend line ขาขึ้นข้างล่าง รอ buy ต้องเล่นแบบนั้นไปก่อน โดยต้องเผื่อ stop loss บนล่างนะครับ อาจจะเผื่อ เอส แอล ที่โซน เก้าสิบ เผื่อ เอส แอล ที่โซน ห้าสิบ แบบนี้นะครับ ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราเข้าออเดอร์ เช่น ณ ตอนนี้มันอยู่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ถูกไหม ถ้าเราจะเข้าออเดอร์โดยที่รอให้มันชิด trend line อย่างที่บอกเมื่อคืนน่ะ ว่ามันอาจจะมีโอกาสขึ้นมาถึง เจ็ดสิบห้า ได้ แล้วก็ต้องไปลุ้นว่า high เดิมจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็ยังลงกลับมา ตอนนี้มันกำลังทำตัวแบบเมื่อคืนอยู่ ก็คือขึ้นมา test ต้านและ trend line โซนเดิม เจ็ดสิบห้า นะครับ ดังนั้นโซนที่สูงกว่า เจ็ดสิบสาม ขึ้นมา เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เป็นโซน sell ทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบเจ็ด โซนนี้เป็นโซน sell ทั้งหมด แล้วก็ stop loss ไปที่ เก้าสิบ ข้างบน การมันกวาด stop loss แล้วลงกลับมาที่เดิม ถ้า sell แล้วมันลงก็มาปิดพิจารณาครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบสอง ตรงนี้ ไล่ ที พี ปิดได้หมดเลย ถ้าไม่อยากลุ้นว่าจะลงต่อหรือเปล่า หรือจะวกกลับขึ้นมาใหม่ ปิดทำกำไรก่อนก็ได้นะครับ ถ้าหลุดก็ถือต่อ ไม่หลุดก็ปิด ปิดแล้วก็ buy ใหม่ หกสาม หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ โซนนี้เข้าออเดอร์ buy นะครับ buy แล้วก็ถือขึ้นมาลุ้นปิด หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ประมาณนี้ ปิดได้ ที พี ตามแนวต้าน ตามแนว trend line เดิมนะครับ เอ่อ แล้วก็เล่นรอบแบบนี้ก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องทำอะไร เพราะว่า กราฟแบบนี้มันรอวันระเบิดเลือกทางจริงๆ ถ้าเราพลาดแล้วเราโดนลากจากรอบนี้โอกาสไปไกล โอกาสติดดอยหรือติดเหว นานๆ มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ sideway ออกข้างแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า เพราะว่ามันทำได้นะ sideway สิบสอง วันทำมาแล้วนะครับ ยังไงก็พิจารณาเน้นเล่นสั้นไว้ก่อนเหมือนเดิม sell buy ตามแนวกรอบที่บอกนะครับ ประมาณนี้ ปิดท้ายนิดนึงกับแท่งไทยนะครับ แนวรับแนวต้านสำคัญของแท่งไทยนะตอนนี้เนี่ย ราคาที่ผมดูได้ปัจจุบันคือ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เนาะ เอ่อ เราจะเห็นว่าถ้ายึดจากโครงของ spot เองนะครับ ถ้าเราดูที่แนวรับเดิมที่บอก หนึ่งเก้าเจ็ด อ่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย ตอนนี้บาท sideway ออกข้างนะครับ ยังอยู่ในโซน สามสิบหกจุดหนึ่งห้า นะครับ ยังไม่ได้ไปไหน ดังนั้นเนี่ย key สำคัญคือ Gold Spot ตอนนี้ถ้าเทียบแท่งกับบาท มันอยู่โซนแนวรับเดิม แนวรับสำคัญ สำหรับแท่งก็คือโซน สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้มันพักอยู่ในโซน สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กับ spot ที่บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ยังไม่หลุดนะ แต่ถ้าเกิดว่าทะยานขึ้นต่อ ก็จะมีแนวต้านแคบๆ อยู่โซน สามหมื่นสามพันเก้าร้อย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บริเวณนั้นนะครับ ที่เป็นแนวต้านตามโครงของ spot คือต้านใหญ่ หนึ่งเก้า แปดสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะทำ high ใหม่ก็คือต้อง ต้องทะลุ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ต้องไปลุ้นให้บาทเนี่ยยังคง sideway ออกข้างก่อนนะครับ แท่งถึงจะมีสิทธิ์ไป test high เดิม สามหมื่นสี่พันสามร้อย โซนนั้นได้นะครับ เพราะไม่งั้นยังโอกาส เล่นสั้นในกรอบระดับ สองร้อย บาท เป็นแบบนั้นก่อนสำหรับคนที่เล่นแท่งเนาะนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สั้นๆง่ายๆ เพราะว่าแนวรับก็อย่างที่บอกครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ต้านอยู่ที่ เก้าร้อย และ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย โดยประมาณสำหรับแท่งไทยนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ Super Chat Super Thanks Super Sticker คิว อาร์ Code support น้องได้เหมือนเดิม และเดี๋ยวคืนนี้อาจจะเจอกันในไลฟ์ดึกหน่อยนะครับ อาจจะหลังสี่ทุ่มเพราะว่าผมมีงานเลิกดึก ยังไงก็เดี๋ยวจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามล่วงหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ